ค่ะวันนี้ป้าทุนดีคนขยันนะคะ ก็ทำข้าวแต๋น แต่ข้าวแต๋นของป้าทุนดีเนี่ยไม่ได้ใส่น้ำแตงโมหรือน้ำผลไม้ใดๆอะค่ะ เนื่องจากว่าป้าทุนดีเคยทานข้าวแต๋น ที่ใส่เนยอะนะคะ ก็ลองดู ขั้นตอนแรกๆก็ลืมถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาดีอะ เมื่อคืนนี้ป้าก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะ เปิด YouTube ก็ไปเจอ ยูทูบเบอร์บางท่าน ทำข้าวแต๋นน่ะ ป้าก็ไปจำมา ป้าก็รีบลงมาแช่ข้าวเหนียว แล้วก็เช้านี้ เอ่อ มีพลังสูงอะค่ะ ก็มานึ่งข้าวเหนียวนะคะ ครึ่งชั่วโมงโดยประมาณข้าวเหนียวก็สุก แต่มีคนบอกว่าทำไมจะต้องไปนึ่งในหวดให้ยุ่งยากนะคะ ใส่ในหม้อหุงข้าวเลย แล้วก็ลดน้ำอ่ะ อย่าให้มีปริมาณมากเท่ากับการหุงข้าวธรรมดาค่ะ ให้ลดน้ำลงไปหน่อย ออกมาก็จะสวยงามอ่ะ ซึ่งป้าทุนดีก็คงทำรอบต่อไปนะคะ พอข้าวสุกป้าทุนดีก็เอาไม้ย่ายย่ายข้าวอะค่ะ แล้วก็ใส่เนยลงไป แต่เนยที่ป้าทุนดีมีอยู่เนี่ย เป็นเนยจืดนะคะ ป้าทุนดีก็เติมเกลือเล็กน้อย น้ำตาลนิดนึง เอ่อ เมื่อเช้านี้ทำข้าวเหนียว ครึ่งกิโลเองค่ะ แล้ววันนี้ก็แดดไม่ดี ป้าทุนดีก็เอาไปตากแดดกันแกนไปงั้นน่ะ แต่ในที่สุดก็เอามาอบด้วยความร้อน หนึ่งร้อยหกสิบ องศาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไปทอดในไฟแรงมาก ถึงมากที่สุด ขณะทอดก็ กดค่ะ ต้องกดนะคะ ถ้าไม่กดเนี่ย มันจะไม่พองอ่ะ เหมือนกับทอดแคบหมูเลยนะคะ ออกมาอร่อยมากเลย เดี๋ยวป้าทุนดีจะทอดให้ดูอีกรอบนะคะ ตอนนี้ทำเล่นๆน่ะ ไม่นึกว่าฟลุกจะออกมาดีจริงๆอะค่ะ ไฟฟูอย่างนี้ใช่ไหมคะ กดค่ะ กด แล้วก็กลับด้านนะคะ ไฟแรงมากเลย เดี๋ยวต้องลดนะลดไฟหน่อยค่ะ ค่ะ พอแล้วค่ะ สุกแล้ว ค่ะ ตอนนี้ก็ตัดสินใจปิดไฟควันขโมงหกโมงเช้าเลยดูสิ กด กด พอค่ะเดี๋ยวไหม้ สีไม่สวยนะมามือสมัครเล่นจริงๆอ่ะแต่ก็อยากจะลองอะค่ะว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ กดค่ะ อย่าลืมนะคะตอนต้นๆอันแรกๆที่ลอง ทอดดูอะ ไม่กด ออกมาไม่พองอย่างเงี้ยค่ะ อ้าวอันนี้เริ่มมีทักษะละ นะคะสีสวยเชียว พอค่ะ เอาขึ้นได้แล้ว แก่ไฟไปหน่อยนะไม่เป็นไรหรอกคนแก่ทอดอ่ะ ก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะพูดจาหยาบคายละพูดคนแก่ เนี่ยค่ะในถาดซึ่งป้าทุนดีอบเอาไว้นะ แล้วก็เอาขึ้นมา เตรียมทอดแล้วก็ความขี้เกียจ ก็ไม่ปั้นหรอกค่ะไม่ทำไม่ใช้พิมพ์ด้วย นะคะอ่าไม่ทอดใหม่ โกรธค่ะเห็นไหมคะพอไฟอ่อนน่ะ ก็จะไม่ขึ้นมาให้สวยงามมันเอาใจยากนะเนี่ย เวลาคนขายเขาขายทุกถูก ป้าทุนดี ซื้อไปต่างประเทศนะไปฝากฝรั่ง เขาก็ชอบมากเลยไปทานกับน้ำชากาแฟของเขาอะนะคะในมื้อน้ำชากาแฟ เขาก็บอกว่าขนมไทยมันอร่อยเนาะ แล้วก็ถามป้าทุนดีว่าทำยังไงป้าทุนดีก็ ตอบไปแบบตอนนั้นยังไม่ได้หัดทำอะค่ะแต่พอรู้อะเพราะว่าไปยืนดูแม่ค้าทำอะค่ะ ว่า ทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ แอบถามแม่ค้าบ้างนะคะบางคนก็ก็ใจดีใจดีบอกหมด มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะข้าวแตนของป้าทุนดีนะคะ หลังจากทอดเอาขึ้นมา กรอบทุกเม็ดนะคะกรอบทุกเม็ดสีก็สวยๆนะคะตรงนี้สีสวยแต่ให้ดูสีตอนทดลองแก๊สก่อน ทดลองแก๊ส สีดำเชีย เกือบไหม้เนี่ยเกือบไหม้นะคะ เราก็ปิดแก๊สทันทีแล้วก็รอแป๊บหนึ่งเปิดแก๊สใหม่นะคะอันนี้ค่ะสีสวยพอเหมาะเลยนะ เออรับประทานแล้วก็ เดี๋ยวเคี้ยวเคี้ยวยืนยันนะคะว่ากรอบจริงอ่ะ ได้ยินไหมคะสัญญาณของความกรอบนะ เอ่อป้าทำเล่นๆน่ะด้วยความที่อยากรู้อยากเป็นนะคะก็ทดลองทำอ่ะแต่ถ้าจะทำเพื่อประกอบอาชีพก็คงไม่หรอกค่ะดูแล้ว เป็นการขายที่ราคาถูกมากๆนะคะแม่ค้าก็จะไปเอาน้ำตาลน่ะที่เคี่ยวน้ำตาลสองอย่างคือน้ำตาลอ้อย แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลปี๊บนะคะมากวน แล้วก็มาราดแต่ละแผ่นน่ะดูยากเย็นน่ะแต่ทำถูกมากเลยอ่ะ ป้าทุนดีก็ซื้อไปฝาก ชาวต่างประเทศบ่อยๆเขาก็ชื่นชอบอร่อยนะเอาดูข้าวแตนไปก่อนป้าทุนดีมีเรื่องเล่านะ เมื่อคราวที่แล้วอะค่ะที่ลอตเตอรี่ออกอะป้าทุนดีไปรับหมามาอุปการะ ชื่อว่างเว้นกับวันวานว่างเว้นคือตัวผู้วันวานคือตัวเมีย เอ่อตอนนี้รถที่ป้าทุนดีขับไปรับน่ะ เลขทะเบียนหกเจ็ด นะคะปรากฏว่าลอตเตอรี่ออกจริงๆอ่ะหกเจ็ด แต่ ออกข้างบน ป้าไม่เคยซื้อใต้ดินนะคะซื้อแต่ลอตเตอรี่ เอ่อเลขทะเบียนสองคันเรียงกันหกหกกับหกเจ็ดนะคะ ก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างอ่ะ นานๆถูกสักทีนึงป้าก็ดีใจดีใจนะแต่คราวนี้ มีแต่คนโทรมาถามว่า เออพี่ป้า ถูกไหมคะหกเจ็ดข้างบนน่ะป้าก็งงๆเพราะมัวแต่ สนุกกับการ เล่น YouTube ทำ YouTube อะค่ะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าลอตเตอรี่ออกวันนั้นน่ะนะก็เป็นเรื่องแปลกนะคะ ตอนนี้ก็มีลุ้นนะป้าก็ซื้อหกหก หกเจ็ดเลขท้ายรถนะคะถ้าออกหกหกกับหกเจ็ดแสดงว่าสุนัขให้ละให้ลาภแต่ป้ารับไว้ไม่ได้ นะคะคราวที่แล้วเขาให้ลาภ ปังๆเลยอะแต่ป้าไม่เป็นนะคะไม่ชอบ ก็เลยไม่ถูกนะคะงวดนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ข้าวแตนป้าหอมเนยค่ะ เดี๋ยวจะทำใหม่นะคะ คราวนี้ มาทบทวนสูตรนะคะข้าวเหนียวครึ่งกิโลแช่น้ำค้างคืนค่ะก่อนแช่น้ำก็ล้างให้สะอาดก่อนนะเก็บน้ำซาวข้าวไว้รดน้ำต้นไม้นะคะ เอ่อ แช่ไว้ทั้งคืนเลยค่ะ พอเช้าขึ้นมาก็เอามานึ่ง นะคะ นึ่งในหวดก็ได้ในหม้อหุงข้าวก็ได้ เสร็จแล้วนำลงมา เอาไม้แข็งๆค่ะย่ายให้มันกระจายกระจายนะคะแล้วก็ใส่เนย ข้าวเหนียวครึ่งกิโลป้าทุนดีใส่เนยไปประมาณสี่สิบกรัมค่ะ แล้วก็คนให้เนยเนี่ยเข้ากันแต่เนื่องจากว่าเนยเนี่ยเป็นเนยจืดป้าก็เลยใส่เกลือไปประมาณ เกือบหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปประมาณสองช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ เอ่อให้เข้ากันจริงๆนะ แล้วก็มาแผ่ในภาชนะซึ่งจะตากแดดให้แห้งเร็วอ่ะ ป้าก็ใช้ถาดขนม แต่เนื่องจากว่าวันนี้แดดไม่ค่อยดีอะค่ะ ก็ตากได้สักชั่วโมงเดียวอ่ะ ดูอาการแล้วไม่ค่อยดี ฝนก็ทำท่าจะตก ก็เลยมาอบนะคะ อบด้วยไฟ หนึ่งร้อยหกสิบองศา นะคะ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ พอเอาขึ้นมาปล่อยให้เย็นแล้วก็เอามาทอดนะคะ รับรองความอร่อยค่ะ สูตรของป้าทุนดีเนี่ยนะ เวลาทานก็หอมเนยมากถึงมากที่สุดค่ะ แล้วก็รสชาติไม่หวานจนเกินไป และป้าก็ไม่โรยน้ำตาลด้วยนะ เพราะเป็นภัยต่อสุขภาพอะค่ะ ก็ทานกรอบๆมันๆหอมเนยยวนใจนะคะ พรุ่งนี้เช้าทานกับกาแฟ รับรองว่าสูตรนี้ทำแล้วได้ผลจริง ป้าทำเล่นๆน่ะ ทุกอย่างต้องเกิดจากการเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ด้วยประสบการณ์ตรง ส่วนใครจะเอาไปประยุกต์ทำนั้น ลองค่ะ ครั้งที่หนึ่งไม่ดี ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ครั้งนี้ป้าก็คิดว่า สิบคะแนนน่ะ ให้แค่เจ็ด นะ แต่เนื้อ เนื้อข้าวอะค่ะ กรอบบานนะคะ เสียงการเคี้ยวยืนยันนะคะ คราวหน้าป้าก็จะทำอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่เบื่อซะก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ ขอบคุณค่ะ